338,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 4,500 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์แพลซูซูกิ APY นะคะสำหรับคลิปนี้แพรจะพารีวิวสวิฟรุ่น G เอ้ย Celerio รุ่น GA นะคะ โอ้โห รุ่น GA เป็นเกียร์กระปุกนั่นเอง คันนี้ดูภายนอก แต่งครบหล่อแบบจบๆเลยเป็นสีดำนะ ดูเลยมาดูการแต่งก่อนนะคะสำหรับการแต่งของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวชุดแต่งนะที่เป็นงานซานโต้นะคะ บอกเลยว่าเราการันตีเรื่องชุดแต่งอยู่แล้วงานซานโต้ไม่ต้องพูดเยอะคือสวยอยู่แล้วนะคะ นี่สวยงามมากๆ ไม่ว่าจะชุดแต่งแบบนี้นะคะ และอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของรถคันนี้ก็จะเป็นล้อที่เราเห็นเลยนะคะเดิมๆเนี่ยต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะสำหรับเกียร์กระปุกนะคะจะเป็นล้อกระทะไม่มีฝาครอบเลย แต่คันนี้เราเน้นเป็นล้อแม็กแต่งเป็นล้อแม็กนะคะขอบ 15 หน้ายางอยู่ที่ 195/50 R15 นั่นเองนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแม็กสีดำเงินแบบนี้หล่อว่าเป็น Cosmic Racing เนี่ยนะคะเราเพิ่มความดู SUV ไปอีกนะสำหรับตัว rack หลังคาที่เป็นตัวสีดำด้านนะงานของ Carry Boy นะคะนี่เพิ่มให้ตัวรถดู เล็กแต่เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของโดยการเติม rack เข้าไปนั่นเองนะสวยงามมากๆนะคะ นอกจากความสวยงามของรถคันนี้แพรจะพามาดูเป็นของเกียร์กระปุกเพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าหลายๆท่านทักมาหาแพรแบบน้องแพรอยากได้เป็นเกียร์กระปุกแต่อย่างที่แพรเคยแจ้งว่าเกียร์กระปุกเนี่ยมันเป็นรถการใช้งานอาจจะแบบดูเดิมๆอาจจะมองไม่สวยอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเนาะให้คนที่กำลังแบบว่าหารถใช้งานรถเกียร์กระปุกได้ดูว่าแต่งแบบนี้คือสวยงามมากๆติดสปอยเลอร์เข้าไปนะคะแล้วก็จะเป็นชุดแต่งด้านหลังเป็นแบบท่อหลอกแบบนี้ท่อคู่นะคะงานซานโต้แบบนี้เห็นไหม แต่งออกมาสวยมากนะคะ นี่อีกหนึ่งสิ่งที่แพรอยากจะแบบว่ามาแชร์แล้วกันนะคะ ก็คือเป็น story ของเจ้าของรถคันนี้อย่างที่แพรแจ้งไปนะคะ story ของรถคันนี้เป็น คู่สามีภรรยาที่เป็นราชการแล้วคืออย่างราชการเนาะจะซื้อแพงกว่านี้ก็ได้แต่เขามองว่าเฮ้ยคือแบบความสุขก่อนจะแบบว่าความสุขของเขาคือการมีสักคันที่แบบ สามารถพาเขาไปเที่ยวหรือไปไหนก็ตามที่ไม่เป็นภาระในการผ่อนนะเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเอาไปรถแค่นี้ก็พอนะคะเป็นหนึ่งสิ่งที่ ให้ลูกค้าหลายๆท่านกำลังแบบลังเลอยู่นะคะนี่รถแค่นี้สำหรับการใช้งานคุ้มค่าประหยัดผ่อนไม่เป็นภาระนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช้อยที่ให้ลูกค้าแบบตัดสินใจนะเห็นไหมแต่ออกมาคือสวยพื้นที่ใช้สอยต่างๆนะสวยเลยราคา 338,000 บาทเท่านั้นคันนี้เขารู้สึกว่าเฮ้ยอยากเน้นแต่งด้วยแล้วก็ผ่อนแบบสบายๆนะคะนี่เลยสวยงาม เป็นสีดำแบบนี้คุมโทนแบบดุๆเท่ๆกันไปนะคะ นี่สวยมากๆนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะกระปุกเกี่ยวกับกระปุกนะคะใครที่สนใจนะคะโอ้อยากแต่งแบบนี้คุณแพรวใช่เลยนะคะแบบนี้ก็แคปมาหาแพรวนะหรือว่าใครอยากดูเป็นเกียร์ออโต้อะไรก็ทักมาพูดคุยกันนะคะก็คือขออนุญาตจบรีวิว Celerio GA กระปุกแบบแต่งรอจะเต็มไปก่อนเพียงเท่านี้ใครที่สนใจอย่าลืมนะคะแคปมาแล้วทักมาหาแพรวนะคะขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ